สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น
ช่วยกันพี่น้องช่วยกันพี่น้องใครมีโทรศัพท์มือถือก็หยิบขึ้นมาถ่ายวิดีโอใครมีโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายไลฟ์ได้เลยอ้าวช่วยกันนะคะพี่น้อง เราอยากพบนายกนะคะเราอยากพบนายกเราอยากพบนายกใช่ไหมพี่น้อง เราไม่ได้ต้องการมาก่อกวนใช่ไหมพี่น้อง เราต้องการพบนายกใช่ไหมพี่น้อง นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรจะต้องมาดูแลและลงนามคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของพีมูฟใช่ไหมพี่น้อง วันนี้เราอยู่กันมา9 วัน
เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2567 มีรายงานว่ากลุ่มขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือ พีมูฟ ที่ปักหลักชุมนุมข้างทำเนียบรัฐบาลเป็นเวลา 9 วัน และทำกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้าจนกระทั่งเวลา 11 นาฬิกาตัวแทนของกลุ่มเข้าประชิดรั้วทำเนียบรัฐบาลฝั่งถนนพิษณุโลกและช่วยกันเขย่าประตูเรียกร้องให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีออกมารับเรื่องหรือส่งตัวแทนมาพูดคุยและกดดันให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตรึงกำลังดูแลความสงบเรียบร้อยให้เปิดประตูเข้าไปพบนางสาวแพทองธารแต่ไม่สำเร็จ ขณะที่แกนนำกลุ่มพีมูฟได้ปราศัยว่ารู้สึกผิดหวังกับการทำงานของรัฐบาลเพราะตลอด 9 วันที่ปักหลักเรียกร้องเรื่องที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยที่นี่ไม่มีตัวแทนระดับรัฐมนตรีมาพบเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนให้คะแนนการทำงานรัฐบาลเป็นศูนย์และใช้สัญลักษณ์ไข่ไก่แทนคะแนนศูนย์ปาเข้าไปในทำเนียบรัฐบาลแบบหมดแผง นอกจากนี้ยังพบจดหมายข้อเรียกร้องเป็นจรวดร่อนเข้าไปทำเนียบรัฐบาล หวังส่งถึงนายกรัฐมนตรีที่อยู่ระหว่างประชุมครม.เพื่อแจ้งข้อเรียกร้องให้แก้ปัญหารวมถึงกรณีชาวเลเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล และชุมชนกะเหรี่ยงบางกลอยจังหวัดเพชรบุรีด้วย ทั้งนี้หากไม่ดำเนินการตามที่ร้องขอจะปักหลักชุมนุมหน้าทำเนียบรัฐบาลต่อไปหากมีการประชุมครม.สัญจรจะส่งตัวแทนพีมูฟไปทวงถามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน สำหรับข้อเรียกร้องกลุ่มพีมูฟต้องการให้นายกรัฐมนตรีลงนามในร่างคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมซึ่งมีองค์ประกอบและอำนาจหน้าที่ตามที่พีมูฟเสนอเมื่อนายกรัฐมนตรีลงนามแต่งตั้งแล้วให้มีการเรียกประชุมคณะกรรมการดังกล่าวโดยเร็วและให้นายกรัฐมนตรีนำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการและผลประชุมดังกล่าวเสนอครม.รับทราบและเห็นชอบเพื่อเป็นหลักประกันว่าการแก้ไขปัญหาพีมูฟดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง รวมทั้งขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเร่งรัดสั่งการมอบหมายให้ตัวแทนรัฐบาลเจรจาเพื่อหาข้อยุติให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
วันลงรถมาแล้วเจ้าขอตัวแทนเขาปัจจัย4-5 คนเลี้ยงที่ประตูเจ้าช่วยเขย่าประตูหน่อยเขาจะเข้าไปหานายกเจ้าช่วยเขย่าประตูหน่อยขอให้ปัจจัยช่วยเขย่าประตูหน่อยเอาแหงแหมหน่อย เพิ่มไปแหมหน่อย เอาแหงแหมหน่อยเจ้า เขาไปเขาเข้าหานายกเจ้านายกเองเขย่าแหมกำเอาแหงแหมหน่อย เอาแหงแหมน้อยเจ้าพี่น้อง แหงแหมน้อย พี่น้องนายกเองมาถึงแล้วนายกคนเมืองของเรา คนเมืองตั้งแต่สมัยพ่อก็เป็นนายกลูกก็เป็นนายกแหม ถามว่าคนต้องมาอยู่ถึง9 วันนายกไม่ได้ยินเสียงคนโต๊ะก็เจ้าพี่น้องเข้ามาคนนายก เขย่าประตูแหมเจ้าใครเข้าหันหน้านายกมาหน้าประตูสามเจ้าพี่น้องออกมาจากที่พักเจ้าใครเข้าหันนายกออกมาเจ้าใครเข้าหันนายกออกมา นายกลงรถแล้วเจ้านายกยงลงรถแล้วเจ้าเขย่าแห้งๆเจ้าระวังมือด้วยนะคะพี่น้องระวังมือระวังเท้ากันด้วยนะคะพี่น้อง แค่ลงนามนะคะนายกขานายกรัฐมนตรีแพทองธารเราแค่เสนอให้ท่านลงนามแต่งตั้งนะคะลงนามคำสั่ง นายกลงมาแล้วค่ะกรุณาเข้ามาค่ะพี่น้องเข้ามาพี่น้องเข้ามาเองนะคะพี่น้องเข้ามาค่ะนายกเดินมาแล้วค่ะพี่น้องเข้ามา นายกมาแล้วพี่น้องอยากเห็นนายกเข้ามาค่ะนายกมาหาเราแล้วพี่น้องเข้ามาค่ะมายกตรงตรงคุณสามค่ะนายกมาแล้ว กรุณาเข้ามาเลยพี่น้องใครอยากเห็นน้องเองน้องเองคนงามน้องเองนายกคนงาม
ครับพี่น้องครับ
นายกแพทองธารท่านมาถึงแล้ว
นายกอิงต้องก้าวข้ามความเดิมๆนะครับนายกอิงก็อยากแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนก็อยากให้มาพบตรงประตูก็ได้ไม่ต้องออกมาข้างนอกก็ได้นะครับเพราะว่าตอนท่านไปหาเสียงท่านด้านหน้าไปหาพี่น้อง ทุกหลังทุกหมู่บ้านในขณะนี้พี่น้องมาประชิดทำเนียบท่านอย่าหน้าบางที่จะมาพบพี่น้องประชาชนกระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมเขารอท่านมา7 วันแล้วนะครับ9 วัน7 วัน 9 วันแล้วนะครับเพราะนั้นฝาก ถึงรองนายกที่อยู่ใกล้ชิด กับนายกอิงนะครับเราพร้อมจะเป็นกำลังใจให้ท่านในการทำงานแก้ปัญหากับพี่น้องคนทุกกลุ่มทั่วประเทศเราไม่ได้เรียกร้องว่าให้ท่านต้องแก้ปัญหาให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเหมือนที่ท่านเคยบอกว่าท่านจะเป็นนายกของคนทุกคนใช่ไหมพี่น้อง จะเป็นนายกของคนทุกจังหวัดจะเลือกไม่เลือกก็ตามใช่หรือไม่ ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ นายกอิงต้องก้าวข้ามความเดิมๆอย่างที่ผมบอกจะต้องสร้างความกล้าหาญในฐานะนายก สุภาพสตรีหมายเลข2ของประเทศไทยและก็จะเป็นเบอร์หนึ่งสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศไทยอยู่ในใจของพี่น้องทั่วประเทศในการแก้ปัญหาในฐานะหญิงเล็กของบ้านจันทร์ส่องหล้าใช่ไหมพี่น้อง ผมเชื่อว่านายกจะกล้าตัดสินใจในเรื่องนี้ด้วยตัวเองโดยไม่ถูกครอบงำหรือครอบครองโดยลิ้วล้อที่คอยเป่าหูนายกใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่พี่น้อง นะครับเพราะนั้นขอให้ขบวนครม.เลี้ยวกลับมาพบพี่น้อง ให้มั่นใจเหมือนที่ท่านไปหาเสียงเพราะนั้นท่านต้องกล้าทำเหมือนท่านรองนายกอนุทินที่กระทรวงมหาดไทยท่านกล้าที่จะมาพบหน้าพี่น้องท่านบอกว่าถ้าเห็นพี่น้องอยู่หน้ากระทรวงหน้าทำเนียบท่านจะอายแต่ว่าถ้านายกหรือครม.รู้สึกอย่างอายที่ไปหาเสียงเอาไว้ก็ขอให้มาพบพี่น้องที่หน้าประตู3พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย หวังว่าเสียงนี้คงจะได้ยินถึงนายกถ้านายกไม่ปิดหูปิดตาด้วยเองด้วยริ้วล้อที่อยู่รอบข้างเชื่อว่านายกจะต้องลงนามเพื่อแก้ปัญหาให้มันเดินได้ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องการมาชุมนุมแต่ว่าชุดต่างๆสมัยเศรษฐาไม่สามารถเดินหน้าได้เพราะนายกโดนถอยจากตำแหน่งเพราะนั้นเรายืนยันว่าถ้าท่านลงนามทุกอย่างเดินหน้าได้เหมือนเดิม ทุกอย่างไม่ถูกแช่แข็งคดีต่างๆพี่น้อง ในที่ดินทุกประเภทตาม10 นโยบายของพีมูฟ มันจะเดินหน้าได้ทันทีแต่ตราบใดที่นายกยังหลบลี้หนีหน้าไปเรื่อยๆ ก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้เพราะนั้นสื่อมวลชนทุกแขนงต้องมาพร้อมกันที่นี่นะครับเรายืนยันว่าการแก้ปัญหาต้องอาศัยนายกอิงคนเดียวเท่านั้นคนอื่นไม่สามารถแก้ได้เพราะว่าอยู่มากับทุกรัฐบาลไม่เคยแก้ปัญหาได้เลยเพราะนั้นวันนี้ความหวังอยู่ที่นายกอิงใช่หรือไม่ ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
พี่น้องคะ พี่น้องฟังเสียงบนรถเครื่องเสียงนะคะไม่ต้องฟังเสียงอย่างอื่นนะคะพี่น้องเมื่อกี้เราคาดว่ามีผู้แทนตกจากรัฐบาลหมายถึงนายกด้วยเดินกันเป็นฝูงเลยค่ะเมื่อกี้เดิ กันเป็นฝูงอยู่หน้าทำเนียบอยู่หน้าตึกทำเนียบแต่เขาคงได้ยินเสียงพวกเราแน่ๆนะคะแต่ดูรอดูว่าหลังประชุมครม.เสร็จจะมีตัวแทนรัฐบาลมาพบกับพวกเราหรือไม่นะคะวันนี้เรามาวัดดวงกันเดี๋ยวใครอย่าเพิ่งเล่นใครอย่าเพิ่งเล่นเก็บไว้ก่อนนะใครอย่าเพิ่งเล่นนะคะ ใครไม่รู้ให้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวตอนเที่ยงไม่มีกับข้าวนะคะพี่น้องแต่วันนี้นะคะพวกเราเขย่า3 ครั้งระวังมือด้วยเขย่า3 ครั้งนับหนึ่งเอาช่วยกันพี่น้องช่วยกันพี่น้องใครมีโทรศัพท์มือถือก็หยิบขึ้นมาถ่ายวิดีโอใครมีโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายไลฟ์ได้เลยเอาช่วยกันนะคะพี่น้อง เราอยากพบนายกนะคะเราอยากพบนายกเราอยากพบนายกใช่ไหมพี่น้อง เราไม่ได้ต้องการมาก่อกวนใช่ไหมพี่น้อง เราต้องการพบนายกใช่ไหมพี่น้อง นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรจะต้องมาดูแลและลงนามคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของพีมูฟใช่ไหมพี่น้อง วันนี้เราอยู่กันมา9 วัน เราจะอยู่ต่อไปจนกว่าข้อเรียกร้องของพวกเราจะได้รับการตอบสนองจากรัฐบาลใช่ไหมพี่น้อง จำไว้เลยร้อนแค่ไหนหน้าทำเนียบร้อนแค่ไหนก็สู้ไม่ได้กับความร้อนที่ไปเกิดปัญหากับพวกเราในพื้นที่ใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้ขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมท่านสมคิดเชื้อคงได้รับหนังสือจากพีมูฟแล้วกรุณานำส่งให้นายกด้วยใช่ไม่ใช่ ถ้าท่านสมคิดไม่ส่งหนังสือให้นายกเราสัญญาเลยว่าเราจะปักหลักชุมนุมยาวๆใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องให้หันมองดูให้สังเกตการให้สังเกตใครไม่ใช่พวกเราไล่ออกไป พี่น้องกาดพี่น้องกาดทำหน้าที่เข้มแข็งมากพี่น้องกาดหากเกิดอะไรกับพี่น้องกาดพวกเราต้องช่วยเข้าใจไม่เข้าใจ ตอนนี้เราอยู่ในวังวนและชะตากรรมเดียวกันค่ะพี่น้องเราจะไม่ปล่อยให้ใครเดียวดายใช่ไหมพี่น้อง ถ้ามึงเป็นพี่กูอย่ารังแกกู ถ้ามึงเป็นเพื่อนกูอย่าเอาเปรียบกู ถ้ามึงเป็นน้องกูอย่าข้ามหัวกู ถ้ามึงเป็นคนที่รักอย่าหั ของกูใช่ไหมพี่น้อง คนจนคือเพื่อนกันใช่ไหมพี่น้อง ให้มันตายกันอยู่ตรงนี้อยู่บ้านก็ตายถ้าจะตายให้ตายที่หน้าทำเนียบใช่ไหมพี่น้อง ให้มันรู้ไปว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์หายใจในยุครัฐบาลชุดนี้ใช่ไหมพี่น้อง ให้มันรู้ไปว่าประชาชนคนไทยไม่มีสิทธิ์ยืนอยู่บนแผ่นดินไทยใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องตำรวจเราไม่ใช่คู่ขัดแย้งแต่ถ้ามันจำเป็นหากท่านต้องการรังแกพวกเราเราก็จะไม่ยอมจำนนใช่ไหมพี่น้อง นโยบายพัฒนากฎหมายต่างๆที่มันเหลื่อมล้ำที่มันกระทบชีวิตพวกเรามันทำให้พวกเราต้องออกมาเรียกร้องใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นชีวิตสิทธิเสรีภาพของพวกเราเราต้องร่วมกันสู้ใช่ไหมพี่น้อง มีกินมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแต่ว่าเมื่อไรล่ะพี่น้อง เมื่อไรล่ะพี่น้อง ไม่รู้ใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องฟังเสียงเราไม่ต้องค่ะหัวปัญหาของพี่น้อง ดังนั้นเขาจะทำพิธีเผาพริกเผาเกลือคือหมู่คนใกล้ชิดหมู่คนติดตามบอกว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีถึง6ท่านหรือว่ารัฐมนตรีประจำกระทรวงต่างๆหรือว่าข้าราชการประจำคือมันออกไปจากไก่สักตัวนายกคือนายกเปิดหูเปิดตา จะได้มารับหูปัญหาพี่น้องเขาจะเริ่มหรือยังเจ้า
ไม่ออกมา เราปล่อยมันปล่อยมัน มันไม่เสียหายเก้าอี้มันบ่สำคัญเท่าไหร่ละ รัฐบาลมามี รัฐบาลบ่มีความจริงใจ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการเผาพริกเผาเกลือ ซึ่ง เป็นการพาจ้านกันไปเลย ระหว่างที่ประชาชนมาเรียกร้องรัฐบาลมาสนใจ เจ้ากระทรวงทุกกระทรวงมาสนใจปัญหาของชาวบ้านขอพาเจ้าหรือสู่เจ้าเขาเป็นไปตามนี้ อมไม้หมูเกือกอมไม้หมูสีหีหมูมีเหนือหางกลางหมูมีเหนือหน้าผากสองทลาบข้างเหมือนน้ำตองสองกองอย่าเอื้อเฟื้อเจื้อแม่สู่ตายพายฮือกลายเป็นเห็น สองต่อไอ้สอง สองห้วยต่อสองกองอย่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คือสูแพร่ล่าจากกันไปอย่าได้แฟกันอยู่ตักจากแต่นี้ไป เผาพริกเผาเกลือจะฮ้อนจะไม่ไปถึงอนาคตของหมู่สู่เขาทั้งหลายการงานที่ฮือทำปัญญาปธรรมก็ขอฮือมันฮ้อนมันไม่ดังไฟไหม้ไม่เกลือไม่พริกดีเลอร์ เอาอย่างน้ำมันอ่ะเอา เป่าเข้าไปพัดลมอ่ะ ระวังระวังหัว อมให้หมูเกลืออมให้หมูสีหีหมูมีเหนือหางกลางหมูมีเหนือหน้าผากสองทลาผ้าเหมือนน้ำตองสองฟองอย่าเอื้อเฟื้อเจื้อแม่สู่ตายภายสองตนกายเหมือนเม่นฮื้อละเว้นจากกันโกว่าแล้วปะยาขอฮื้อ ฟ้าผ่าหัวสูหอนจะพริกจะเกลือนี่เด้ออุ้ย อ๋อ
เอาละ อันนี้คือสิ่งที่จะบอกว่า นี่ก็ถือเป็นพิธีกรรมนะพวกเราก็ทำได้กันแค่นี้แหละค่ะ นะคะ อำนาจไม่ได้อยู่ในมือประชาชนนะคะเพราะนั้นสิ่งที่คนจนทำได้ นะคะก็มีอยู่แค่นี้ เราเชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะโปรดดลบันดาลนะคะ
ครับวันนี้เป็นการเผาพริกเผาเกลือนะครับ
ให้สิ่งที่พวกเราทำได้ส่งผลให้นายกได้เล็งเห็นนะคะ
ของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมนะครับที่ มาเรียกร้อง
ว่าความเดือดร้อน
ให้รัฐบาลแก้ไขปัญหามาปักหลักชุมนุมอยู่
ของพี่น้องพีโม
หน้าทำเนียบถึง 9วันนะครับรัฐบาลก็ไม่เคย
นะคะวันนี้มันรุนแรง และมันขยายพื้นที่
ให้ความสนใจไม่ออกมาดูแลปัญหาของพี่น้องนะครับ
ยิ่งกว่าภัยพิบัตินะคะภัยพิบัติที่เกิดจากนโยบาย
พี่น้องพยายามทำทุกอย่างแล้วนะครับหลายกระบวนการหลายขั้นตอน
ภัยพิบัติที่เกิดจากอำนาจรัฐ
เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลมาช่วยแก้ปัญหานะครับ
ภัยพิบัตินะคะที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์
ไม่ใช่มารัฐบาล
เกิดจากกลุ่มทุนนะคะพวกนี้มันกินไม่เคยอิ่ม
จนถึงตอนนี้นะครับพี่น้องได้เผาพริก เผาเกลือ เป็นการ
มันก็เหมือนชูชกอะค่ะ
สาปแช่งนะครับ
กินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกกินจนตายนะคะ
เป็นการ สาปแช่งเป็นการสื่อสัญญาณว่า พี่น้องหมดหวังนะครับกับรัฐบาลนะครับเป็นการเผาพริกเผาเกลือเพื่อให้ สื่อสัญญาณถึงรัฐบาลนะครับ
นะคะเพราะนั้นวันนี้เราไม่อยากทำเดี๋ยวพอเราทำแบบนี้เขาก็โกรธเราอีกนะคะแต่เราส่งสัญญาณกันตั้งแต่เช้า
เป็นการ ยื่นคำขาดนะครับต่อรัฐบาล ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ขณะเดียวกันรัฐบาลนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นรัฐบาล
แหกปากกันตั้งแต่เช้า
ที่ได้รับเลือก
รัฐบาลก็ไม่
นะครับ ให้เป็นประธานคณะ
มี สัญญาณว่าจะหันกลับมาดู
มนตรีแห่งสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ
นะคะ เดินผ่านพวกเรานะคะขับรถผ่านพวกเรา ไม่เคยเลยที่คิดว่า
ครับตอนนี้
ปัญหาของพวกเรา
ทางพี่น้องพีมูฟนะครับได้ทำ
จะต้อง เข้าสู่กระบวนการการแก้ไข
พิธีอยู่ที่บริเวณประตู 3 หน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับเป็นการเผาพริกเผาเกลือ
เหมือนที่บอกในตอนเช้า
และก็
นะคะ
เป็นการ
ว่าพวกเรายังต้องชุมนุม
สื่อสัญญาณถึงรัฐบาลนะครับให้
ปักหลักอยู่หน้าทำเนียบ
ได้ความสนใจในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับ
นะคะและเราก็จะมีวิธีการ
พี่น้องพีมูฟมาปักหลักถึง
สรรหาวิธีการ
9 วันแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 9แล้วนะครับ
เข้ามาเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาล
ก็
หันกลับมามองและฟังเสียงของพี่น้องพวกเราให้จงได้
ขอให้รัฐบาล แพทองธารชินวัตรนะครับ แล้วก็คณะนะครับได้
ใช่ไม่ใช่
ให้ความสนใจให้ความสำคัญนะครับกับปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับ
เข้าใจว่าพี่น้องหมดแรง แต่แมมก็หมดแรง
รัฐบาลบอกว่า
ออมเสียงไว้ก่อนเพราะเรายังอยู่กันอีกหลายวันใช่ไหมพี่น้อง
ต้องการเข้ามาเป็นรัฐบาลเพื่อ แก้ไขปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน
ยังไม่กลับใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจะอยู่กันยาวๆนะคะเดี๋ยวเราจะย้ายสำมะโนครัวมาที่นี่เอาไม่เอา มาเป็นคนกรุงเทพเอาไม่เอา มาอยู่กรุงเทพกันว่าเรา นะคะ เพราะฉะนั้น พี่น้องที่อยู่ภาคเหนือ นะคะพี่น้องที่อยู่ภาคใต้ คนอีสานคนภาคกลางคนภาคตะวันตกตะวันออกนะคะเราต้องสรุปบทเรียนของตัวเองกันได้แล้ว ว่าวันนี้การเมือง มันชั่วช้าใช่ไหม นักการเมืองมันชั่วช้าใช่ไหม มันตบัดสัตว์ใช่ไหม เราอย่าไปคาดหวังกับการเลือกตั้งนะคะพี่น้อง เพราะนั้นบ้านมันช่วงสมัยเลือกตั้งปิดประตูปิดหน้าต่างไม่ต้องให้ใครมาเคาะไม่มาถึงเขาเคาะก็ไม่ต้องออกมา แต่เราจะเข้าคูหา ไม่ต้องกาพรรคไหนดีไม่ดี ไม่ต้องเลือกใครเราไปใช้สิทธิ์แต่เราไม่ต้องเลือกใครเอาไม่เอา ให้มันรู้ไปว่าประเทศนี้ไม่ต้องมีรัฐบาลใช่ไม่ใช่ วันนี้นะคะพวกเราขับเคลื่อนการทำงานการแก้ไขปัญหาของพีมูฟด้วยนโยบาย10 ข้อ ก่อนที่รัฐบาลจะแถลงนโยบายเราก็ขอเข้าพบเจรจา เพื่อหวังว่ารัฐบาลชุดนี้จะนำปัญหาของพี่น้องเข้าบรรจุเป็นนโยบายการทำงานของรัฐบาลแต่ไม่เลยค่ะพี่น้อง หากพี่น้องกลับไปฟังนโยบาย10 ข้อของนายกนะคะจะเห็นว่านายกจะเอื้อเรื่องเศรษฐกิจ การเมืองการเงินซึ่งมันเอื้อให้กลุ่มทุนใหญ่ๆรู้ไหมพี่น้อง รู้กันหรือยังว่าพอเราเลือกตั้งให้อำนาจพวกเขาเหล่านั้นสุดท้ายเขาไม่ได้กระจายอำนาจมาหาพวกเราเลย นะคะเราเอาดาบใส่มือโจรแท้ๆเราเอาปืนใส่มือโจรแท้ๆสุดท้ายมันหันกลับมาฆ่าชาวบ้านอย่างพวกเรา
ดีแล้ว
ใช่ไม่ใช่
พรรคเพื่อไทยครับ
ทำอย่างไรก็ได้ให้อาวุธเหล่านั้นให้อำนาจเหล่านั้นกลับมาอยู่ในมือประชาชนอย่างเราเราดีไม่ดี เราจะต้องยกระดับการต่อสู้ ยกระดับการเรียนรู้ เราจะไม่ยอมเป็นคนจนโง่ๆอีกแล้วใช่ไหมพี่น้อง นะคะคาดว่าตอนนี้ครม.ก็คงจะเสร็จสิ้นเพราะเห็นรถมันถอยไปถอยมาถอยไปถอยมากันเยอะอยู่บนนี้จะเห็นหมดเลยว่าใครทำอะไรฉะนั้นพี่น้อง อย่าถดถอยอย่าหมดกำลังใจถึงเราจะไม่ได้คณะกรรมการแก้ปัญหา อย่างน้อยเราก็ได้คดีแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อเรียกร้องเราขอให้ยกเลิกพรบชุมนุมใช่ไหมพี่น้อง มันไม่มีประโยชน์กับการเรียกร้องมัน ไม่มีประโยชน์สำหรับประชาชนอย่างเราเราใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นอันไหนที่มันไม่มีประโยชน์ยกเลิกใช่ไหมพี่น้อง